ว้าวด่วนภาพหลุดสกิลเอฟเฟกต์ของฮีโร่ตัวใหม่สาย Assassin พูดได้คำเดียวว่าโคตร ulti ยาวเหมือนฟิวเดอร์ซันเลยฮะ ข่าวใหม่ปรับเอฟเฟกต์สกิลให้สวยงามมากยิ่งขึ้นพูดได้คำเดียวว่าไม่ว่าจะเป็นคอมหรือว่าโทรศัพท์ตะกากเนี่ยมีค้างมีกระตุกกันแน่ๆเลย ก่อนที่ไปดูคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับและไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
กลับมาพบกับพี่หมาปักอีกแล้วนะครับไม่ได้เจอกันเนิกไม่ได้เจอกันนานต้องขอบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยคนดูของเราเนี่ยน้อยจริงๆโดยฉะนั้นเนี่ยใครที่กดเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่หมาปักด้วยนะฮะขอบคุณจากหลายๆคลิปที่แล้วที่หลายคนเนี่ยคอมเมนต์กันมาว่าเป็นกำลังใจให้พี่ปักนะครับขอบคุณมากๆจริงๆอ่ะตบมือปิ้งปิ้งปิ้ง <laughs> ใครที่มาดูเนี่ยขอเป็นกำลังใจนิดนึงนะฮะก็คือรบกวนกดไลค์ให้ได้คลิปนี้100ไลค์ด้วยนะครับข่าวด่วนในวันนี้ข่าวด่วนพิเศษที่ใหม่ล่าสุดก็คือแพ็ก skin Sweet Dream ของเซริก้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอามาขายแล้วนะฮะมาขายเป็นตัวไอ skin นะฮะซึ่งปกติเนี่ยจากรอบที่แล้วเนี่ยไอเซริก้า skin นี้เนี่ยเราจะได้จากการลุ้นรับจากไอโค้ดดัชมิลใช่ไหมฮะไอเปรี้ยวสุดจี๊ดของญาติตาลีบันฮะ <laughs> ซึ่งไม่มีเพียงแค่นั้นรอบนี้เนี่ยที่มาขายคู่กันก็คือเป็น skin เขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจในการเปลี่ยนชุดของ skin Sweet Dream เป็น Pinky Cotton หรือว่าเปลี่ยนเป็นชุดสีม่วงชมพูทุกคน ซึ่งชุดนี้เนี่ยมันมีข้อดีคือมันทำให้ skin ของ Sweet Dream เนี่ยเปลี่ยนเอฟเฟกต์สกิลไปด้วยนะครับ ซึ่ง skin อื่นๆเนี่ยที่เปลี่ยนชุดเนี่ยพี่ปักก็จำไม่ได้นะคะว่ามันเปลี่ยนเอฟเฟกต์สกิลสีต่างๆด้วยหรือเปล่า ถ้าใครรู้หรือว่าใครจำได้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ <laughs> พอดีว่าพี่มาลืมฮะส่วนใครที่มีคูปองศูนย์คูปองหรือว่าน้อยมากๆที่จริงศูนย์คูปองมันซื้อไม่ได้หรอกฮะ <laughs> ประชดเล่นฮะทุกคนนี่มาที่กล่อง Sweet Dream ซิลิก้ากล่องนี้นะฮะเริ่มต้นที่ราคา9คูปองใครดวงดีก็ออกเร็วแต่อย่าลืมนะฮะเปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยน้อยมากๆเลยแต่สิ่งที่เปอร์เซ็นต์เยอะก็คือไอเพชรของเกลือฮีโร่ไอพวกนี้แหละไอนี่เนี่ยเกลือบรมเกลือเลยฮะไม่มีเพียงแค่นั้นให้เราเลื่อนมาด้านล่างคำว่าลอตเตอรี่แล้วกดไปที่คำว่าวงเวทอัญเชิญเราจะมาเจอกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาล่าสุดเมื่อวันที่ 28 วันนี้ที่พี่ปักอัดคลิปสิ้นสุดกิจกรรมที่วันที่ 3 เดือน 6 เดือนหน้าเลยทุกคน ซึ่งไอกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าวงเวทแหวนเหมัน แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปทราบนะฮะเราต้องรู้ก่อนว่าการสุ่มในกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นการใช้คูปองและโอกาสฟรีเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอน เพราะมันใช้คัมภีร์น้ำแข็งหรือว่าคัมภีร์เหมันเนี่ยมาสุ่มนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะฮะก็จะมี skin ดังนี้นะฮะถามว่า skin ไหนคุ้มสุดก็จะเป็นอีกนิดแล้วหนึ่งอันที่2ก็เป็นซันต้าของโอมานะฮะ ที่สำคัญนะฮะใครที่ดวงไม่ดีเนี่ยก็จะสุ่มได้เกรดหิมะสามารถนำไปแลก skin มาใช้ถาวรกันได้นะครับหลายคนเนี่ยถามว่ามันคุ้มไหมพี่ปักมองว่ากิจกรรมนี้เนี่ยใครที่มีคูปองอยู่เยอะๆเหลือๆเนี่ยก็คุ้มนะฮะอีกนิดกับตัวโอมาเนี่ยมันเป็นกิจกรรมอย่างเดียวเลยมันไม่ขายนะฮะทุกคนหรือว่าขายวะแต่จำได้ว่ามันไม่ขายนะ มาดูกันที่หน้านี้นะฮะเราจะเห็นนะฮะว่าโอมาใช้แค่ 11 ตัวไอเดียนเฮมันเอง ส่วนอีกนี้เนี่ยใช้ไปถึง 22 เลย คิดว่า skin ไหนคุ้มก็เลือก skin นั้นก็แล้วกันนะฮะอย่าลืมนะทุก skin เนี่ยมีเอฟเฟกต์สกิลหมดเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ฮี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 ไอ้ข้อมูลที่กำลังจะพูดต่อไปนี้ ภาพที่เรากำลังจะได้ดูโมเดลของเอฟเฟกต์สกิลที่กำลังจะได้ดูนะฮะ ย้ำว่ามันไม่ใช่เอฟเฟกต์สกิลของน้อง UA นะฮะ ย้ำเลยว่าไม่ใช่นะครับ แต่เป็นของตัวฮีโร่ตัวใหม่สาย Assassin ที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าไอตัวโมเดลหรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยพี่ปักได้มาจากไหน แน่นอนฮะ ได้มาจากทางเพจนี้ที่ชื่อว่า King of Boss นั่นเองเด้อ ซึ่งเขาเนี่ยได้คำให้ได้เขียนคำภาษาเวียดนามไว้ว่าหยองฟึ่งสังลังก็เบื่อ <laughs> รอเล่นฮะอ่านไม่ออกถ้าอ่านผิดคนเวียดนามอย่าเกลียดนะครับเขาได้แปลเป็นไทยนะว่า ทักษะยุทธวิธีของนายพลคนใหม่กำลังจะมาเร็วๆนี้ก็คือฮีโร่ของตัวใหม่นะฮะแล้วเขาวงเล็บไว้ข้างล่างนะฮะว่าเป็น Assassin Assassin Form อะไรประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าเราดูจากภาพแรกเราจะเห็นนะฮะว่านี่คือ ulti ของ Assassin ตัวใหม่นั่นเองนะฮะย้ำว่ามันเป็นไอตัวโมเดลเอฟเฟกนะฮะที่เป็นของตัวใหม่นะฮะหรือว่ารูปแบบการใช้สกิลแต่ละสกิล ถ้าเรามองไปที่สกิลด้านขวาล่างเนี่ยมันเป็นหน้าตาสกิลของตัวคาเฟนี่ใช่ไหมแต่ว่าที่จริงอ่ะไม่ใช่นะฮะมันเป็นแค่บั๊กของการอัปเดตใหม่ของเซิร์ฟ beta เวียดนามนั่นเองนะครับถ้าเราดูใน map เนี่ย ulti สกิลของฮีโร่สาย Assassin ตัวใหม่เนี่ยยาวไปจนถึงป้อมบ้านเพื่อนเลย เหมือนกับเอฟเฟกต์สกิลของยอนฟิลเดอร์ซันเดย์เดย์หรือว่ามันจะเป็นฟิลเดอร์ซัน <laughs> ซีซั่น2อะไรแบบนั้นหรือเปล่าถ้าเกิดอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนสกิลที่2เนี่ยเหมือนว่ามันจะ ใช้สกิลรอบๆตัวเองหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะฮะว่าพอเรากดปุ๊บมันใช้ยังไงหรือว่าเราจำเป็นจะต้องกดค้างมันถึงจะใช้ได้ไอ้นี่ก็ต้องรอเอฟเฟกต์สกิลมานะฮะแต่ก็กดติดตามกันไว้ได้เดี๋ยวเอฟเฟกต์สกิลมาพี่ปักจะลงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะลงได้อ๋อที่สำคัญนะฮะใครดูมาถึงตอนนี้คอมเมนต์ว่าแจ้งเตือนหรือไม่แจ้งเตือนด้วยนะครับอย่างเช่นพี่ปักครับ2คลิปที่แล้ว3คลิปที่แล้วพี่ปักลงคลิปไปมันไม่แจ้งเตือนเลยหรือว่าใครที่แจ้งเตือนก็บอกมาด้วยนะครับใครดูมาถึงท่อนนี้เดี๋ยวพี่ปักไปกดไลค์กดหัวใจคอมเมนต์ให้เด้อส่วนใครที่จะถาม Q&A อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะสกิลสุดท้ายก็คือสกิลที่ 1 นั่นเองนะฮะเราจะเห็นนะว่าเอฟเฟกต์สกิลเนี่ยมันเหมือนว่าเลือกจุดได้แต่มันจะมีขอบระยะประชิดตัวที่ไม่ไกลกับตัวเราเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่ามันเหมือนว่าเป็นฮีโร่ประเภทการโจมตีระยะไกลหรือเปล่าคล้ายๆ carry แบบนี้หรือเปล่า เพราะถ้าเราดูจากเอฟเฟกต์สกิลทั้ง3 สกิลอะทุกคนโมเดลสกิลเนี่ยมันเหมือนว่ามันเป็นการโจมตีระยะไกลเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ซึ่งพี่ปักเองก็ไม่ทราบนะฮะว่ามันมีการปรับอะไรยังไงหรือเปล่านะ อนาคตแต่ว่าเหมือนว่าไอ้ skill ที่1เนี่ยอาจจะเป็นการโจมตีณจุดตรงกลางและจุดขอบๆในวงเนี่ยความแรงมันต่างกันหรือเปล่าเพราะเราน่าจะเลือกได้นะอันนี้เนี่ยก็ต้องรอการปรับเปลี่ยนในอนาคตดื้อ ทุกคนจำต้นคลิปได้ไหมที่พี่ปักได้พูดไว้ใน tie-in ต้นคลิปว่ากำลังจะมีการปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill หรือว่าการปรับเอฟเฟกต์ skill ให้มันชัดและสวยงามมากยิ่งขึ้นเพื่อกินสเปคโทรศัพท์กากาของเราให้กระตุกอย่างแน่นอน 100% ตอนนี้นะฮะมีคลิปหลุดคลิปนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นนะฮะว่านี่คือ skill ของการตีของน้องบัตเตอร์ฟลายนะฮะซึ่งทุกครั้งที่มีการตีเนี่ยจะมีการเก็บ stack ไปด้วยหรือเปล่าอันนี้พี่ปังไม่แน่ใจนะฮะแต่ถ้าเราดูดีๆเนี่ย skill ที่1ของน้องเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงแน่นอนฮะทำให้เราเห็นว่ามันมีการใช้ skill ที่ดีขึ้นนี่ skill ที่2นะดาบนี่เป็นดาบชัดเจนนะและเป็นดาบ Star Wars ด้วยหรือเปล่านะเออใช่ไหมแล้วก็มันเหมือนว่ามันจะขึ้น stack ด้วยนะฮะว่าโดนศัตรูอะไรยังไงเดี๋ยวพี่ปักไม่แน่ใจนะฮะมันนับ stack การตีด้วยหรือเปล่าหรือว่ามันแค่กดโชว์อย่างเดียวอันนี้ก็ไม่รู้นะครับนี่ดูดิที่ตัวของเราเนี่ยมันเหมือนว่าขึ้นเอฟเฟกต์สังหารด้วยนะฮะเอฟเฟกต์แห่งความโกรธเนี่ยแล้วดู ulti ดีๆดิดูพื้นแตกเฮ้ยดูให้ดีๆแล้วพื้นมันแตกด้วยนะฮะแล้วฟังเสียงไปด้วยนะโอ้โหดูเอาตรงๆนะว่าถ้าคอมไม่แรงหรือว่าโทรศัพท์ไม่แรงเนี่ยพี่ปักว่าในจุดนี้แหละทำให้มันน่าจะกระตุกได้อย่างแน่นอนนะทุกคนส่วนนี้จะเป็นมาเก่งก้านะฮะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราจะเห็นนะว่ารูปร่างมาเก่งก้าเนี่ยจะชัดขึ้นนะฮะดูดินี่พอตีไปบนหัวศัตรูเนี่ย stack มันรูปร่างเปลี่ยนจากปัจจุบันไปเยอะนะฮะนี่มันจะเก็บ stack เป็นหมายเลข1-5นั่นเองนะฮะแล้วก็รูปร่าง stack เปลี่ยนไปนะครับอันนี้คือบ่อเวทมนต์นะฮะก็คือว่าบ่อพิษนั่นเองนะฮะมันจะเห็นเหมือนผุดผุดผุดไอตัวไอพิษผุดผุดออกมาจากพื้นดินนะทุกคนซึ่งไอจุดนี้เนี่ยทำให้กินเอฟเฟกต์ skill ของมือถือโทรศัพท์ mobile เรายิ่งหนักเลยอะพูดตรงๆนี่คือ skill ที่2ของน้องนะฮะนี่ดูคลื่นเป็นคลื่นอ่ะและที่สำคัญฮะเมื่อโดนศัตรูเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าที่ตัวของมาเกงก้าเนี่ยจะมีลักษณะ heal สีเขียวๆและขึ้นด้านบนสีเขียวๆด้วยก็คือเหมือนโดนศัตรูกี่ stack ตัวเองก็เพิ่ม stack ด้วยนะฮะนี่คือเอฟเฟกต์โมเดล ulti นั่นเองนะฮะโอ้โห เฮ้ยมันกว้างกว่าเดิมปะใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่มันจะทำให้เราเห็นชัดเจนนะฮะว่าไอ้ขอบเขตของ ulti เนี่ยกว้างถึงระดับไหนตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นข้องน้องตัวแบทแมนนั่นเองนะฮะโมเดลการตีก็ไม่มีอะไรแตกต่างเยอะนะฮะทำให้เราเห็นชัดเจนแค่นั้นเองอู้ skill ที่1ชัดเจนมากกว่าเดิมนะทุกคนมีค้างคาวหมุนรอบตัวนะฮะดู เฮ้ยมีสายฟ้าช็อตที่ศัตรูด้วยอ่ะเออเพิ่งสังเกตเห็นนั้นเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่มันเหมือนว่ามันกว้างไอ้ตัวเขาเรียกอะไรวะเฮ้ย มันชัดมากยิ่งขึ้นอะทุกคนมันจะเห็นเป็นสีดำๆไอ้ค้างคาวหมุนอะเออแล้วพอไปขึ้นบนศัตรูเนี่ยมันจะเห็นเป็นตัวหน้าอกของตัวค้างคาวไอ้แบทแมนนี่เลยอะเฮ้ยโอ้โห ปรับทีดีมีฮานะฮะปรับทีมีกระตุกปรับทีมีค้างอ่ะถ้าแบบว่าใช้ skill กันเยอะๆเนี่ยหุย ulti ชัดเจนเลยฮะเป็นเหมือนค้างคาวบินเลยดูอีกทีนะฮะนี่ปังดูเป็นค้างคาวบินชนเลยฮะทุกคนเป็นอะไรที่แบบชัดเจนยิ่งนักว่าการปรับครั้งนี้เนี่ยน่าจะปรับเอฟเฟกต์หรือว่าปรับเอฟเฟกต์ภาพนะฮะตัว picture เนี่ยให้มีความ motivate หรือว่าเป็นความสวยงามมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะทุกคนดูดิ โอ้โหนี่แค่ปรับเล็กๆน้อยๆนะยังสวยขนาดนี้นะทุกคน สำหรับตัวต่อไปก็น่าจะเป็นของตัวคู่แข่งของแบทแมนก็คือซูเปอร์แมนนะฮะนี่โอ้ยเดี๋ยว มันพอมันต่อยศัตรูเนี่ยมันเห็นเหมือนอะไรดำๆใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนี่คือเอฟเฟกต์การเคลื่อนที่เวลาติด passive หรอมันจะมีเงาดำๆเหมือนเคลื่อนที่อยู่หลังเราอ่ะ ดูดิโคตรเท่เลยเฮ้ยเวลาดันศัตรูอีกครั้งโอ้โหไอ้นี่น่าจะเป็น bug หรือเปล่าตามหลักไม่น่าจะเป็นสีนี้โอ้โห skill ที่หนึ่ง <laughs> แน่นอนฮะเห็นเป็นน้ำแข็งชัดเจนเลยเกาะผลึกเหมือนเรานึกภาพเหมือนเป็นน้ำแข็งที่เกาะบนเขาเรียกอะไรวะกระจกรถอะทุกคนใช่ไหมนี่โอ้โหแน่นอนฮะมัน bug อยู่นะฮะเราเห็นว่าบนพื้นเป็นสีดำที่จริงไม่น่าจะสีดำนะฮะอันนี้น่าจะเป็นภาพ bug แต่ภาพจริงๆน่าจะเป็นสีแดงหรือว่าเป็นสีอะไรที่เป็นแนวเคลื่อนที่ความเร็วสูงอะไรประมาณนั้นเลยทุกคน แล้วเดี๋ยว ulti ของน้องรูปแบบไหนอุ้ยเดี๋ยว skill ที่2พอมันปรับโอ้โห ทำให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยอ่ะโอ้โหพื้นแตกโอ้โห ชัดเจนฮะชัดเจนฮะว่ากระตุกกันแน่นอน <laughs> คอมไม่แรงเนี่ยมีปัญหาอย่างแน่นอนฮะดู นี่เอฟเฟกต์การต่อยนะฮะนี่การโอ้โห ulti เราสังเกตบนพื้นให้ดีนะทุกคนเมื่อตะกี้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของแบทแมนไม่ใช่ของซูเปอร์แมนแล้วว่าเวลามันไถเนี่ยมันจะขึ้นสัญลักษณ์ของซูเปอร์แมนที่ชัดเจนมากขึ้นนะทุกคนดูดิเฮ้ยเป็นรูปตัว S นะฮะไอ้ คล้ายๆเพชรและมีตัว S อยู่ตรงกลางอะทุกคนโอ้โห ไม่พูดเยอะนะฮะว่าโทรศัพท์เนี่ยต้องแรงขนาดไหนก็มองดูเองแล้วกันนะครับอันนี้ยังไม่จำเป็นที่สุดนะฮะหรือว่าไม่ได้ปรับเยอะที่สุดในคลิปนี้นะฮะยังมีปรับเยอะกว่านี้ให้ดูนะฮะก่อนอื่นเนี่ยก็ดูไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งข้ามนะฮะก็ฟังเสียงไปเรื่อยๆนะฮะอย่างที่เราพากเมื่อตะกี้นะฮะว่ามันเป็น bug นะฮะสีดำส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของเจ้าหญิงแห่งวันด้านะฮะไม่ใช่สิเป็นวันเดอร์วูแมนนั่นเองนะครับเอฟเฟกต์การตีก็ปกติ skill โอ้โหเดี๋ยว skill ที่1สิ่งที่ถูกปรับมาเพิ่งสังเกตที่ใต้เท้าของน้องวันเดอร์วูแมนขึ้นสัญลักษณ์ของตัวไอ ตัวนกหรือว่าน่าจะเป็นไอตัวสัญลักษณ์อิสรภาพหรือเปล่าใช่ไหม โอ้โห skill ที่2ชัดเจนฮะพื้นดูบนพื้นนะทุกคน โอ้โหมีโมเดลของไอตัวเขาเรียกอะไรว่าเชือกแห่งความเท็จจริงไปด้วยนะฮะดูดิ เฮ้ย โอ้โหเป็นอะไรที่ปรับชัดเจนมากอะและสีมันเข้มมากยิ่งขึ้นฮะและถ้าเราสังโอ้โห เราสังเกต ulti เมื่อตะกี้นะฮะพอน้องกดเนี่ยปังมันจะเป็นสัญลักษณ์ของตัว Wonder Woman ขึ้นที่ตัวด้วยนะฮะเอ้ยดูดิเป็นโล่รอบตัวสีเหลืองๆและที่สำคัญบนพื้นเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยชัดเจนนะแสดงว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีการปรับให้เราตั้งเอฟเฟกต์ในระดับสูงหรือว่า ultra ได้หรือเปล่า เพื่อเห็นเอฟเฟกต์ชัดเจนขนาดนี้นะฮะไม่นั้นเนี่ยคนอื่นน่าจะกระตุกกันนะฮะถ้าปรับเอฟเฟกต์ที่ระดับแค่สูงหรือว่าระดับกลางก็เห็นได้เนี่ยมีโอกาสที่จะกระตุกนะเพราะว่าการที่เขาปรับแต่ละครั้งเนี่ยมันจะทำให้ภาพเห็นชัดขึ้นไงมันจะกินสเปคเครื่องนะครับนี่คือตัวของ The Flash นั่นเองนะฮะอยู่ในพวก DC หมดเลยนะส่วนใหญ่เท่าที่ดูเนี่ยในการปรับเนี่ยอันนี้เป็น skill ที่1นะฮะก็จะทำให้ไอ้เห็นชัดนะฮะตอนที่เราวิ่งไปกับวิ่งกลับอ่ะแล้วก็บนพื้นอ่ะทำให้ศัตรูเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะฮะว่าจุดเริ่มต้นเราอยู่ไหนเผื่อเราวิ่งกลับมาและศัตรูดักอะไรแบบเนี้ยหุ้ย skill ที่ ทุย skill ที่2นะฮะดูดิทุกคนหมัด เฮ้ยหมัดมันเห็นชัดมากกว่าเดิมนะปัจจุบันเนี่ยหมัดมันไม่ค่อยเห็นชัดนะโอ้โห ulti ไม่ต้องพูดชัดมากกว่าเดิม 100% ฮะมันจะเห็นเหมือนตัวเราเนี่ยวิ่งอยู่เลยทุกคน ดูดิเหมือนเราวิ่งอยู่จริงๆอ่ะแล้วตรงกลางไม่มีสัญลักษณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะดึงศัตรูเข้ามาปังโอ้โหและ skill ที่2คือชัดมากและที่สำคัญนะฮะปรับมาแบบนี้เนี่ยแน่นอนฮะในอนาคตเนี่ยพี่หมาทายไว้ได้เลยว่าน่าจะแรงกว่าเดิมนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าการปรับแบบนี้เนี่ยน่าจะทำให้ฮีโร่เนี่ยมี damage ที่แรงขึ้นไม่นั้นจีไม่ปรับหรอกครับ และด้วยคลิปนี้เนี่ยก็ขอจากลาไปด้วยหนองอาสนะ คลิปนี้นะฮะถ้าใครถูกใจหรือว่าชอบใจข่าวสารอะไรใหม่ๆที่กำลังจะมานำเสนอเรื่อยไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญคือคอมเมนต์มาด้วยนะฮะว่าคลิปเนี่ยแจ้งเตือนหรือเปล่าถ้าคลิปไม่แจ้งเตือนให้กดยกเลิกติดตามและกดติดตามใหม่แล้วก็กด แจ้งเตือนคลิปเป็นทั้งหมดนะฮะในรูปกระดิ่งเนี่ยอย่าลืมด้วยเด้อพี่ปักฝากด้วยนะครับวันนี้จากลาไปแล้วนะฮะรักทุกคนนะครับ Good morning ตื่นเช้าถ้าใครดูเช้านะฮะส่วนใครที่กำลังจะนอนก็ฝันดีนะครับรักทุกคนจ้าบุ๊บบุ๊บบาย